สวัสดีครับวันนี้กับเซลไมเดียมแทรคเตอร์วันนี้เซลไมจะมารีวิวนะครับ New Holland นะครับที่มีอยู่ณตอนนี้นะผมที่เป็น New Holland แล้วนะครับอ่าตัวนี้จะเป็น New Holland ทรี ที สามจุดสี่ศูนย์ นะครับเครื่องสี่สิบแรงนะครับสภาพถือว่าสวยงามมากนะครับตัวนี้อ่าสีใบมีดนะครับออกยังไม่หมดเลยนะครับผมใช้งานไม่มากนะผมอ่าดูยางยังเต็มๆนะครับผมดอกยางยังเหลือเต็มๆอุปกรณ์สองชิ้นแบบที่เห็นเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมอ่าถือว่ารถสวยสะอาดนะผมอ่าเดี๋ยวดูรอบคันนะครับดูรอบคันเดี๋ยวเซลไมล์พาไปรัวๆเลยประกอบการตัดสินใจนะครับผมตัวนี้นะครับผมสี่แสนอ่าสี่แสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับผมอ่ามีส่วนลดให้นะครับผมมีส่วนลดให้ทุกคันนะครับผมลูกค้าในที่มาจาก YouTube เซลไมล์นะมีส่วนลดให้ทุกคันนะครับผมอ่าติดต่อเซลไมล์ศูนย์ เก้า หก แปด ห้า เก้า แปด ห้า เก้า สองนะครับผมอ่าตัวนี้เป็น New Holland ที ที สี่ห้า ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะผมอ่าตัวนี้ก็สวยสำหรับคนที่อยากได้ New Holland ราคาประหยัดนะครับผมยางตัวนี้ยางเสมอตัวเลยครับหน้าหลังกินไม่มากถือว่าใช้งานได้นะครับผมใช้งานได้อีกไปสักปีนะครับผมตัวนี้ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมสำหรับตัวนี้ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมอ่ามากับเซลไมค์มีส่วนลดให้นะครับอ่าตัวนี้ก็เข็มไมค์ก็จะอยู่ประมาณนะครับเดี๋ยวเซลไมค์ดูให้เข็มไมค์นะครับผมอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบสอง ชั่วโมงงานนะครับผมสำหรับคันนี้ หนึ่งพันแปดสิบสอง ชั่วโมงงานนะครับอ่าถือว่าสภาพดีนะครับผมเก็บสีใบมีดเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับอ่าที่ที่ สามจุดห้าศูนย์ plus นะครับผมของ New Holland นะครับตัวนี้ถือว่าสวยมากนะครับผมห้าสิบแรงตัวนี้นะครับใบมีดเก็บสีตัวนี้เป็นสีดุมแดงล้อดำนะครับผมดุมแดงล้อดำยางเสมอตัวนะครับผมราคานี้ทุกคันนะครับรับประกันสามเดือนนะครับเครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกนะครับผมอ่าเครื่องดีเกียร์ดีทุกคันนะครับผมลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับซื้อกับทางเรานะครับอ่าตัวนี้นะครับผมราคานะครับอยู่ที่อ่าห้าแสนบาทนะครับผมมีส่วนลดทุกคันนะครับผมราคาห้าแสนบาทมีส่วนลดนะครับผมอ่ารถคันนี้ถือว่าสภาพถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับอ่าสำหรับเซลล์ไมล์แล้วถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับอ่าคันนี้ก็ราคาก็พอใช้ได้ห้าแสนนะครับอุปกรณ์สองชิ้นทุกคันนะครับสำหรับทางร้านเราแล้วราคานี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยอ่าต่อไปนะครับ New Holland ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ที ที สี่จุดเจ็ดห้า นะครับผมเจ็ดสิบห้าแรงม้านะผมตัวนี้เดิมๆยังไม่ได้ทำอะไรแค่ล้างเฉยๆนะครับตัวนี้เหมือนผมรีวิวไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมคันนี้อ่าคันนี้ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทนะครับผมมีส่วนลดให้นะครับ ส่วนลดมากถึง ห้าหมื่น บาทเลยนะครับผมที่เคยนี้ที่ผมรีวิวไปนั่นแหละครับ ยางก็ไม่สวยเท่าไหร่เป็นงานไล่นะครับผมอุปกรณ์สองชิ้นเหมือนเดิมนะครับผมรับประกันสามเดือนนะครับผมส่งฟรีโอนฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมอื่นๆใดๆนะครับผม อ่า วางอ่าตัวนี้ผ่อนได้นะครับสำหรับตัวนี้แล้วนะครับเช็คน้ำมันเครื่องเช็คน้ำมันไฮอะไรเรียบร้อย ปกติทุกอย่างนะครับผม ปกติทุกอย่าง นะครับ ถือว่าผ่านนะครับดูภาพรวม นะครับร้านเราไม่ได้มีแค่รถหนึ่งคันสองคันหรือสามคันนะครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้ออุปกรณ์มีมากกว่าหนึ่งร้อยชิ้น อ่านะครับไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งและมือสองนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ทีมงานดีเยี่ยมแทรคเตอร์และเซลล์ไมล์ขอลากันไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม